สวัสดีครับ ก้าวหน้าครับผม
เทอร์โบครับ
เจ๋งครับผม
มีน่าค่ะ
บูมบูมครับ
กริดครับ
เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานแฟชั่นเดินแบบกันวันนี้แต่ละคน
ก็
รู้สึกดีครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับโอกาสจากพี่กุ้งอีกแล้วต้องใช้คำว่าอีกแล้ว เพราะว่าพี่กุ้งให้โอกาสพวกเราบ่อยมากคืองานพี่กุ้งมีทุกเดือนแล้วคือพี่กุ้งชวนเราตลอดเราก็เลยแบบ
ตอนนี้เรียก
รับตลอดรับทุกงาน
ไม่เรียกพี่กุ้งแล้วเรียกแม่แล้วนะ
ใช่ พี่กุ้งคือแบบงานแน่นงานเยอะเราก็ได้แบบมีโอกาสชวนเราอะเราก็รู้สึกว่า
ดีใจ
ดีอะเรารู้สึกเป็นเกียรติ
ใช่ครับวันนี้
น้องๆก็ได้มาด้วยครับผมในบ้าน
เราก็เลยชวนน้องๆในบ้านมาด้วยก็ได้เดินทั้ง3แบรนด์เลยที่มาเดินในวันนี้นะ
ใช่ครับ
แต่เราสองคนก็เดินมอร์ฟีนเนาะ
เราสองคนเดินมอร์ฟีน
ใช่
เดิน
เด็กเฟกครับ
เด็กเฟกนะครับ
ใช่ครับส่วน
ของบูมบูมก็จะเป็นแบรนด์ของมาบุญครอง MBK ครับ
ใช่ครับเหมือนกันเลยครับผม
ความรู้สึกน้องใหม่หน่อยน้องใหม่ทั้ง3คน4คนด้วยที่มาเดินเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็จริงๆตื่นเต้นครับเพราะว่าก็คือเป็นเวทีแรกที่บูมได้ออกมาเดินแบบนะครับก็ขอบคุณพี่กุ้งมากที่แบบให้โอกาสบูมมาแบบลองประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันฮะ
ค่ะก็ตื่นเต้นดีค่ะก็ครั้งแรกก็ทำตัวไม่ถูกตอนแรกแต่ก็ต้องขอบคุณพี่กุ้งมากๆเหมือนกันที่ชวนมาค่ะ
ครับของกิจก็อย่างแรกต้องขอบคุณพี่กุ้งนะครับสำหรับโอกาสนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวกิจเองห่างหายจากอะไรแบบนี้แบบไปนานมากแล้วก็ พอได้กลับมาทำจริงๆก็ดีใจแล้วก็มีความสุขครับผม
ครับผมก็
ตื่นเต้นสุดเลย
ใช่ครับเหมือนกันครับ มือเย็นขาสั่น ใจเต้นด้วยแต่ว่าได้รับคำแนะนำดีๆจากอาจารย์เทอร์โบแล้วก็พี่ๆทั้งหลายครับ
ครับ ผมมาบอกให้น้องตะโกนวู้ฮู้ ก่อนขึ้นเวทีไม่รู้ทำเบ้า
ทำครับ
จะได้แบบ คลายเครียดออกมาจะได้ให้แบบรู้สึกอึดอัดอะไรตื่นเต้นให้มันปล่อยออกมาครับผม ก็แนะนำเฉย
ใช่
นอกจากงานเดินแบบของเราในวันนี้แต่ละคน
ครับ
มีอะไรทำอยู่บ้างในตอนนี้คะ
เอาน้องๆก่อน
ก็ของผมนะครับฝากซีรีส์ด้วยกันครับ ซีรีส์เรื่อง My Coach ตะลุมรักตะลุมบอลครับผม on ทุกวันอังคารวันพุธที่ช่อง 3 5 ทุ่มแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอป วิวตอน 5 ทุ่ม 45 ครับ
ในส่วนอู้ ส่วนของหน้านะคะก็เพลงมอร์ฟีนนะคะซิงเกิลแรกของหน้านะคะ ไปฟังกันได้ที่ YouTube นะคะ หรือ Spotify นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ก็นะฮะก็จะมี Skin Soap นะครับเป็น แบรนด์ของพี่ก้าวพี่เทอร์โบนะครับก็เป็นสบู่สำหรับผิวหน้าใครเข้าสนใจก็ไปซื้อได้บูมก็อีกอันนึงก็คือชริสแบรนด์นะครับก็ฝากด้วยเหมือนกันนะครับผม
ส่วนของกิจตอนนี้นะครับก็จะ ติดเรียนเป็นส่วนใหญ่ครับผมก็เลยบอกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสออกมางานนะครับ จะออกมาช่วงว่างๆก็คอยติดตามนะครับ ว่าจะมางานไหนบ้างขอบคุณครับ
อ่ะมา
ครับ
ค่อยๆไล่ไป
พวกเราสองคนก็ฝากซีรีส์แล้วกันนะครับ ที่จบไปแล้ว
ใช่ครับ
ชื่อเรื่องว่า Love State ครับผม on air ทาง AIS Play ครับผมสามารถดูย้อนหลังได้ แล้วก็ซีรีส์เรื่องเสน่หาสตอรี่ตอนเสน่หากับชีวิต ก็ AIS Play เหมือนกัน
ใช่
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องนิติแมนแฟนวิศวะครับผมเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนานแล้วเหมือนกัน สามารถดูย้อนหลังได้ทาง WeTV ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับ เพลงที่
ใช่
เป็นซิงเกิลคู่ของเราเพลงแรกนะครับ ชื่อว่าแค่มีเธอก็ So Good นะครับก็มี
ครับ
challenge มีท่าเต้นด้วย ก็อยากให้ทุกคนไปฟังแล้วก็ไปเต้นกัน
เต้นใน TikTok
ใช่ครับแล้วก็ยังมี
ใช่
product ที่เราสองคนทำด้วยกันด้วยทั้ง Cherish Brand ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ที่เราเป็น
ครับ Soap Skin
Soap Skin ที่เราเป็น owner เลยก็
ใช่
อยากฝากให้ทุกคนแบบอุดหนุนกันหน่อย เพราะว่าใช้ดีจริงๆดีมาก
ใช่ครับ พวกเราสองคนก็ใช้จริงกันทุกวัน
ใช้จริงใช่ ชอบมาก ๆ ครับ ก็ Soap Skin ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในทุก ๆ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญฝากช่องทางMomenti Entertainment ด้วยครับ ก็นอกจากจะมีเพลงของพวกเราสองคนแล้วก็จะมีน้องๆอื่นๆในค่ายมี behind the scene มี reaction อะไรต่างๆ ก็ฝากไปติดตามด้วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์
เฮ้ย แล้วจริง ๆ เรายังมีโปรเจกต์ที่กำลังคุยกัน แล้วก็กำลังจะออกแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่รวมน้องๆ
ใช่
รวมเนี่ยพี่ๆน้องๆเนี่ยไว้ในที่เดียวกัน แล้วก็เหมือนอยากจะเอาน้องๆมาแนะนำอะไรเงี้ยให้กับทุกคนได้รู้จักแล้วก็ได้มีกิจกรรมทำร่วมกันใน YouTube ก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมี
ครับ
มีให้ทุกคนดูแน่นอนครับ
ยังไม่สามารถบอกได้
ใช่
ขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์อีกนิดนึง
แต่เพราะยังคิดไม่เสร็จ
อ่ะ
ใช่
จริงๆก็มีแบบโครงๆไว้
ครับ
ใช่ครับ
ก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
อ่ะทุกคนอยากบอกอะไรถึงแฟนคลับของเราในช่วงนี้บ้างที่แบบติดตามเรามาตลอดเลยหรือว่าแบบ
ครับ
ถึงน้องๆแต่ละคนก็ตามที่ยังไม่มีผลงานแต่มีแฟนคลับมาติดตามอยากบอกอะไรคะ
บอกอะไรไหม วันนี้บนหล่อเท่ไหมครับ ถามแล้วกัน
ถาม
เพราะว่าทุกครั้งอ่ะเราก็จะแบบขอบคุณแฟนคลับอะไรอย่างนี้ทุกครั้งแล้ว วันนี้ขอถามแฟนคลับเก่านั้นวันนี้ผ่านไหมครับหล่อเท่ไหม
รอ
รอแล้วตาคนอื่นดิ
อ๋อ ก็ คิดถึงแฟนๆครับคิดถึงมากๆ ก็อยากให้เจอกันบ่อยๆ อยากให้มีงานมีอีเวนต์มาเจอกันได้บ่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับ
จริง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 
ก็พี่ๆเขาก็พูดกันไปหมดแล้วงั้นก็ฝากด้วยนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ฉันจะพูดเลยล่ะ
ดูแลสุขภาพ
ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะใช่
ครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะครับ พวกเราก็จะทำผลงานมีอะไรออกมาให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนเพราะเราก็เต็มที่ทุกอย่างนะแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ดื่มน้ำวันละ8ชั่วโมงกินนะ อ๋อดื่มน้ำวันละ8แก้วนอนวันละ8ชั่วโมง
กลับไปนอนก่อน
อ๋อ เอาละเล่นไปหมดแล้วเหลือคนสุดท้าย
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ทั้งแฟนคลับของพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ ก็ อยู่กันไปอย่างนี้นานๆนะครับ แล้วก็ เราก็จะมอบความสุขให้ทุกคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ รักทุกคนครับผมหาอะไรอีกแล้ว ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
บ้านนี้ไม่ขายสาระเนาะขาย
หน้าตาเราไม่
แต่หล่อด้วย
หน้าตาไม่มีใครหล่อสุดใครสวยสุดอ่ะมีหน้าสวยสุด
มีหน้าสวยสุดมีหน้าจองไปเลย
ไม่ได้รู้สึกภูมิใจกับตรงนี้
อ่ะ ไม่พี่โบสวยสุดแล้วกัน
เมื่อกี้ยังถามว่าหล่อ
ก็ได้หมดครับมีหลายลุคครับ มีหลายลุคครับ
สุดท้ายปิดท้ายหน่อย
ครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ พวกเราทั้ง 6 คนเลยจากบ้าน TurboModels ก็เร็วๆนี้พวกเราก็จะมี ผลงานช่องให้ทุกคนได้ติดตามเป็นรายการสำหรับแบบบ้านเราเลย
ใช่
ครับ ก็ฝากด้วยครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนละครเลย
สาธุ